Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัด fctp Family นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผู้ผู้ที่มีปัญญานะครับมีคุณวุฒิแล้วก็มีคุณธรรมนะครับผมนะครับเจอกันอีกนะครับในคลิปนี้ทีเดียวนะครับในระหว่างที่นะครับทุกคนนะครับ fctp ทั้งโลกนะครับก็มีการหยุดนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับเพื่อลดเงื่อนไขทั้งหมดนะครับ แต่ว่านะครับสิ่งที่เราเห็นก็น่าปลื้มใจปิติใจนะครับคงเห็นการถ่ายทอดสดไปแล้วนะครับอยู่ที่จำปาดงเองนะครับมีการเตรียมนะครับแล้วก็จัดงานนะครับที่จะบวงสรวงนะครับ ดูนะครับ เครื่องบวงสรวงต่างๆนะครับสวยงามมากๆนะครับขอบคุณนะครับช่องใหญ่ๆของเราที่อยู่ในจำปาดงนะครับก็คือพี่หนึ่งเมเดนะครับขอให้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ ช่วยนะครับป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับต่างๆที่อยู่ตรงนั้นนะครับนะก็ฝากด้วยนะครับพี่หนึ่งและน้องเมเดนะครับ เพราะว่าตรงนั้นยังมีความสำคัญเพราะตรงนั้นยังมีศรัทธาเพราะตรงนั้นยังมีหัวใจอันแรงกล้า ที่ระลึกไปสู่ตรงนั้นอยู่นะครับ ขอให้ตรงนั้นจงเจริญงอกงามไพบูลย์ต่อไปนะครับนะฮะ ก็นะครับฝากป้าแตนนะครับในการดูแลจุดนั้นนะครับแล้วก็พี่หนึ่งเมเดย์อย่างที่ว่านะนะครับเพราะว่าเป็นช่องใหญ่ที่มีคุณธรรมอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็ฝากขอบคุณมากๆนะครับ งานที่ว่านะครับมีการจัดบวงสรวงมีการเตรียมนะครับเรียกว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่มีการทำสวยงามมากมีรูปพญานาคเจ็ดเสียนเรื่อยทำนองนี้เห็นแวบๆนะแล้วก็เห็นชาวบ้านนะครับไปเตรียมทำไว้อย่างดีงามเลยนะครับโอ้โหนะครับ ทำให้เราที่อยู่ไกลๆเนี่ยมองเห็นเรารู้สึกว่ามีความสุขนะครับมีการเคลื่อนไหวอยู่ตรงนั้นอยู่เสมอนะครับอย่างมีความสุขความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นมันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอนะครับดังนั้นก็นะครับฝากทั้งโลกนะครับช่วยเป็นกำลังใจนะฮะนะครับพี่น้องที่อยู่ที่จำปาดงนะครับเขาทำเพื่อสังคม เขาทำเพื่อท้องถิ่น เขาทำเพื่อชุมชนเขานะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็สิ่งนั้นเองก็เป็นความสวยงามเป็นแลนด์มาร์คนะครับที่ควรจะเดินทางไปเที่ยวนะครับสิ่งนี้สำคัญทีเดียวนะครับทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขในการเห็นแล้วก็มีความภูมิใจนะครับกับชาวบ้านเหล่านั้นเนาะก็ฝากช่องใหญ่ๆตรงนั้นคือพี่หนึ่งเมเดนะครับแล้วก็ช่องอื่นๆที่อยู่บริเวณนั้นนะครับก็มีกำลังใจขึ้นมานะครับแล้วก็ประกอบกิจกรรมต่างๆนะที่เป็นประโยชน์ในตรงนั้นต่อไปนะครับรับรองว่าไม่ต้องห่วงเนาะนะครับส่วนเรื่องต่างๆนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทีมทนายนะครับ นะส่วนทุกอย่างก็อยู่ในเงื่อนไขดีแล้วครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับ สำหรับการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับที่ทุ่งนาจำปาดงต้องมีอะไรที่ยิ่งใหญ่มีความสุขเป็นกันเองตรงนั้นแน่นอนนะครับผมผมเชื่อว่า fctp ที่อยู่บริเวณเหล่านั้นและบริเวณใกล้เคียงนะครับจะต้องมีกิจกรรมแล้วก็เดินทางไปนะครับขอพรนะครับในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรือจะไปร่วมในการสวดมนต์ภาวนานะครับในช่วง ในช่วงรอยต่อระหว่างปีเก่าปีใหม่นะครับซึ่งสังคมไทยเองเนี่ยหลังๆมาก็คือนิยมนะครับก็คือไม่ไปดื่มไปเที่ยวไปกินนะในช่วงนี้เอาเวลานี้ช่วงนี้เป็นวันมงคลเป็นช่วงมงคล คือรอยต่อระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และการขึ้นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะก็เป็นความเชื่อมาในระยะหนึ่งนะแต่ก่อนไม่มีนะครับ แต่ก่อนไม่มีนะครับเดี๋ยวนี้มีการสวดมนต์นะครับแต่ละวัดก็มีการสวดมนต์ข้ามปีกันนั่นก็เป็นความเชื่อนะครับก็ดีกว่า ก็ดีกว่านะครับว่าบางคนอาจจะแม่นะฮะก็มีโครงการจะดื่มข้ามปี ก็ไม่แน่ครับอาจจะมีคนบางกลุ่มนะครับก็อาจจะมีความศรัทธาอย่างหนึ่งก็คือจะเมาข้ามปีทีเดียวนะคือตั้งแต่ส่งท้ายปีเก่านะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็คิดว่าจะเป็นมงคลคนที่ดื่มนะครับเพื่อจะโชว์นะครับว่าเราจะดื่มข้ามปีกันเลยทีเดียวนะก็คือปีสองห้าหกหกนะฮะดื่มจนถึงปีสองห้าหกเจ็ดนะครับก็คงประมาณนั้นนะแล้วก็ทุกที่เราจะเห็นบรรยากาศนะครับในการเฉลิมฉลองนะครับก็มีการไล่ฉลองนะครับจุดพลุแสดงการนับนะครับเคาน์ดาวน์นะครับ พอถึงสาม สอง หนึ่งเอ๊ก็จะเป็นการไล่แต่ละประเทศไปเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆเรื่อยๆประเทศนั้นประเทศนี้ไปเรื่อยๆนะครับลักษณะแบบนี้ก็เป็นประเพณี เป็นประเพณีนานาชาตินะครับซึ่งประเทศไทยเองก็ไม่ต้องห่วงครับ เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับก็ขอให้เศรษฐกิจต่างๆของประเทศไทยนะครับในปีสองห้าหกเจ็ดก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะฮะส่วนที่จำปาดงผมเชื่อว่า มีโครงการอย่างนี้แน่นอนนะครับก็คือจะไปสวดมนต์นะครับคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะจะไปสวดมนต์ข้ามปีกันที่นั่นก็ได้นะครับเพื่อจะเกิดความเป็นสิริมงคลนะครับสำหรับคนที่นะครับศรัทธาในองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญในการทำสิ่งที่เป็นกุศล สิ่งที่เป็นความดีนะฮะก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังถ่ายทอดมานะฮะในจำปาดงนะครับทำให้เราได้เห็นนะครับนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ถือว่าคึกคักทีเดียวนะผมว่านะฮะคึกคักทีเดียวนะฮะก็คือที่จำปาดงนะฮะฝากกดติดตามนะครับคนที่ยังไม่กดติดตามนะก็คือช่องนะครับ ป้าแต๋น Channel มีช่องเดียวนะครับตอนนี้มีช่องเดียวนะครับจะเป็นช่องใดโผล่มาช่วงนี้ถือว่าเป็นของปลอมนะครับมีช่องเดียวป้าแต๋น Channel นะครับต่อมาก็ฝากพี่เหน่งและน้องเมเดย์ครับอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ช่อง YouTube ต่างๆมากมายอยู่ตรงนั้นนะครับเรายังเป็นปกติทั่วไปนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ